เชอรี่จัง
ครับผม สวัสดีนะครับผม สวัสดีแม่ๆ FC ทุกท่านนะครับผม พบกับช่องเชอรี่จังนะครับ วันนี้จะพาทัวร์สามหนุ่มสามมุม เอ้า ออกเดินรอบหมู่บ้านเลยครับ วันนี้มาในชุดทัวร์เลยนะครับ ใส่ที่นั่งเดินนะครับผม รอแป๊บนึง โอ้ย ต่างก็รีบเดินนะครับ เดี๋ยวลงก่อน ไปแล้ว ไปแล้ว <laughs> ไปตรงนู้นเลย เฮ้ย ไป แอบข้างทาง มา เบาเบา เอ็งเดินเร็วกว่าข้านะ แอบ แอบ นี่เส้นขาวนี่ เดิน เดินเส้นเหลือง แอบ อาหารตัวกลม ไป เล่นดิน กินดินบ่ <laughs> โตละ โตละ เฮ้อ หันไปนั้นน้ำคนบ่ โอ้ย ไปข้างทางเลย เถาวัลย์ เอิ้น บน นี่เต็มอยู่ข้างๆ บน อีก อีก นี่ ข้างๆ นี่ร้อยลงมาใช่เลย บน บน ดีมั้ย เอา บน หนามเด้อ หนาม หนามชะอม หลบหนามบ้า เอา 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 ทางพาเข้าป่าหนามแล้ว บน พาไป บน บน มา บน มา มา เอิ้น ไปนะ เออ ไว เสียงแบบนั้น เออ กินคมๆ นี่เมียง บน โอ้ย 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 ออกมาจ้อย งานเข้าแล้วทีนี้ งานเข้าแล้วตาน้อย ต้องเคลียร์พื้นที่อีก ไป ทุ่ม 1 เข้าบ้าน บน รีบๆ เออ ปะ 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 มา ปะ ปะ สายไฟตรงนั้น ต่ำกว่าสายไฟ บน ตรงนี้ มวย บน เออ แถวนี้แหละ สายไฟลอด ลอด เออ มันจะรีบ สะบัด สะบัด ยัง ยาแนวใดเนาะ <laughs> มันมากินก็ขึ้นอะไร เจ็บ ออก เอาบ่นี่ โอ้ย มันจะเอาอยู่บ่นี่ <laughs> กินทุกคนเอาไปบาทนี่ กินยางทางมากินเลยไป <laughs> เอ้า เอ๊ะ ต้นกล้วยไม่เอาเนี่ย เจอวัวเต็มๆ เลยเธอ ข้างทาง วัว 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 ไงทีนี้ ดีๆ เด้อโชเฟอร์ จับแน่นๆ เด้อ กลัววัวเด้อ มา กินไปอยู่บ่ ยังไม่รู้สึกว่าวัวอยู่ข้างหน้า เจอวัวแล้ว ทัวร์รอบนี้ ทัวร์เจอวัวเด้อ อ้าว วัวเอ้ย เข้าในก่อนเด้อวัวเอ้ย ช้างย้านพ่อช้างเด้อวัวเอ้ย ช้างย้านพ่อช้างเด้อวัว เข้าในก่อนบน เอิ้น ครับ เอา รู้สึกเห็นแล้ว รู้สึกแล้ว รู้สึกว่ามีวัวแล้ว ไป ด่านแรก ไปเถอะเนาะ ไป คุ้มข้างให้ กว่ามันจะมาถึงตัวเอง มันมาถึงข้าก่อนแหละ แต่จะกลัวขนาดนั้น ไป เอา ทางนี้หมา ทางนี้วัว ไป ไป ทางเดิน ทางใครทางมัน ไป ไป ญาติ ญาติ <laughs> เออ วัวก็เห็นช้าง ช้างก็เห็นวัว กลัว ไม่กินหญ้าเลยเด้อ คาบไว้ ดึง หอบข้างทางนี่ หอบ หอบ เออ นี่ หอบ หญ้าอ่อนตัวนี้ไหม เออ หญ้าติดกับแกะ หอบ ดึง เอิ้น ก็ได้เล็มอยู่ สดสด เอา เอา คัน คันอีก คัน ทั้งคัน ทั้งคัน เอา เอา ไม่เอาผู้โดยสารเลยคัน หอบ เอิ้น หอบ หาหม่องกินบ่มีบ่ หอบ นั่น เบน มันขี่แบบใดนี่ ขี่กลางถนนแบบนี้ คือบ่หัน โอ้ย คนเคลียร์เด้อบัดนี้ คนเคลียร์เด้อบัดนี้ หอบนั่น โอ้ มืดมา ฝนมาตัวนี้ หอบ โอ้ มืดฝน มืดฝนมา โอ้ เออ ดึงจนรัดแฟด ใบตองห่อหนักเนาะบัดนี้ มา นั่น เก็บมา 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 เก็บ ออกจากทางเขา คันบ่กินก็เก็บมา มา เออ จะไว้กลางทางเขาบ่ได้ มา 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 ฝนจะมาแล้ว ทันไหมเนี่ย เข้าบ้านทันไหมเนี่ย อื้อหือ ข้างหน้า ข้างหน้าดำทะมึนมาเลย มาแล้วนั่น สงสัยมาแท้ๆ เลยนะ มาแท้ๆ เลย ไป สามทหารเสือ ถูกฝนเปียกแน่ๆ มอเตอร์ไซค์เราเจ๊งเก่าๆ ใจเย็น ใจเย็น ช้าช้าช้า มา โอ้ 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 ขนมปัง เอา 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 แก้ว แก้ว แก้วมังกร แก้วมังกร มับ <laughs> จ้าเลย สวยเลย จ้า สวย ขอบคุณเลย สวย สวย เออ เร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ทันแล้ว
สวัสดีค่ะก่อน
จ้าเลย สวย มันจะเข้าในร้านแล้ว บุกเข้าร้านแล้ว เชอรี่ ขอบคุณเลย สวย ขอบคุณ ขอบคุณไป ขอบคุณจ้าเลย สวย เออ ปอ โอ้ย บ่เป็นดอก มืดมือ <laughs> ปลาสมิกเอาของปากของคอ ครับ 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 ไป ไป เออ มันมีเวียก บ่ ไป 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 เดิน ยังสงสัยอยู่ จำได้แหละ ร้านไหนเคยให้ ถึงหน้าบ้านก็ยืนคอยเขาเลย มา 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 ฝนจะมาแล้ว เย็นๆ เข้ามาแล้วได้นี่ ถึงแล้ว ถึงแล้ว ฝนตก ฝนตก ตกหนักแล้ว ตกหนักแล้ว <laughs> เปียกแล้ว เปียกแล้ว ไป ชิด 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 มาชิดเร็ว ชิด ชิด มวย ไปเฮือ ไป โอ้ย เตะดินเล่นเนี่ย ไป ไป เฮือ เฮือ ชิด ชิด ชิดเร็ว ฝนตก เร็ว มา ชิด เอาแต่เล่นดินเลยเว้ย เอา มา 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 ว้าย มา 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 ใจเย็น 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 เหยียบนู่น เหยียบคอไตไป ปล่อยมือ โอ้ย มามือ เอา ช่วย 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 เอาเด้อ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ